โอเคทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนทุกคนในการอัพเวลนั่นเองค่ะ ให้ทุกคนทำตามนี้ได้เลยนะคะตามดูคลิปนี้นะคะทุกคน แล้วทุกคนก็จะทำอัพเวลทุกคนได้นั่นเอง ก็ที่เราเวลขึ้นมาถึงจนถึงทุกวันนี้นะคะ เมื่อก่อนแรกๆเราก็เลเวลน้อยเหมือนกันค่ะทุกคน เราก็ แบบพยายามที่จะแบบทำเล่นแบบบ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็พยายามเล่นเนาะทุกคน ก็ อยากได้เวลเยอะก็ดูได้ที่คลิปนี้เลย ก็ให้ทุกคนทำตามข้างบนนั้นตรงนั้นเห็นไหมคะทุกคนให้เรา ทำตามข้างบนที่เราได้รับมอบหมายจากเขามานะคะ ให้เราทำตามไปเลย ก็โอเค ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วก็เหลือสีแดงก็ใส่สีแดงลงไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไปตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ใส่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่ตรงนี้ ตัวนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ที่เดิม แล้วก็เป็นสีขาว แล้วที่เหลือก็ จะเป็นสีม่วงนั่นเอง สีม่วงค่ะทุกคน น่าจะเป็นสีนี้นะ สีนี้ค่ะ สีนี้ จะเป็นสีม่วงนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ โอเคค่ะ เราได้ B นะคะ เราเห็นแล้วเมื่อกี้เราทำผิดไปหน่อยนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดเราได้เกรด A เราก็จะได้ เลเวล ก็จะได้เวลเพิ่มมาเยอะสุดนะ ถ้าได้ B ก็จะเพิ่มมา ถัดจาก A นะคะ ทุกคน โอเค วิธีต่อไปนะคะ วิธีต่อไปที่จะทำให้ทุกคนเวลอัพนั่นก็คือ ให้ทุกคนไปที่ apartment นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีที่2แล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีแรกของเราเองนี้ต่อไปเป็นวิธีที่2แล้วค่ะ ให้ทุกคนทำตามนี้เลย ให้ทุกคนบินไปนะคะทุกคน แล้วก็บินไปที่ ตรงบันไดตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะไปที่ห้องกันค่ะ โอเครอค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะทำการรอนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกคนเราก็ มาถึงที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เราก็บั๊กนั่นเองเนาะ คือเกมมันบั๊กอะค่ะทุกคนที่เราออกจากลิฟต์ไม่ได้ หัวติดอยู่ตรงเนี้ย คือแบบหัวติดติดกันค่ะทุกคน แล้วตัวเราก็ไปอยู่ข้างล่างเนาะเนี่ย คือออกไปก็ออกไม่ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะ เดินได้แล้ว โอเคค่ะทุกคนก็ให้ทุกคนมาทำการนอนบนเตียงตรงนี้นะคะ ให้ครบ100เองมาครบปุ๊บให้เรากระโดดใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็ วิธีที่3นะคะให้ทุกคนไปเล่น royal high นั่นเอง เอ้ย ขออภัยค่ะ ให้ทุกคนไปเล่น Sunset Island นั่นเองนะคะ นั่นก็จะเป็นวิธีของเราที่ทำให้เวลขึ้นเยอะนะคะทุกคน สำหรับวันนี้มีแค่3วิธีเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากได้เวลเยอะๆ 1ให้ทุกคนไปที่โรงเรียน Royal โรงเรียน School ของ royal high นะคะทำให้ได้เกรด A เยอะๆค่ะ ให้ได้เกรด A เยอะๆก็จะทำให้เวลของทุกคนขึ้นไวมากค่ะ อันที่2ให้ทุกคนมาทำการนอนบนเตียงนี้ นะคะ แล้วก็อันที่3นะคะ ก็ให้ทุกคนไปเล่น Sunset Island นั่นเองค่ะ โอเค ค่ะทุกคนก็นอนได้ถึง100นั่นเองนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะได้ถึง100แล้วก็จะทำให้ทุกคนเวลขึ้นมาอย่างเยอะนั่นเองนะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครที่อยากให้เราสอนอะไรทำอะไรก็อย่าลืมเม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
I got a plan.